เอาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MungMing Kung นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันใน map ของคนไทยนะครับผมเป็น map roleplay นะครับผมก็ชื่อว่าแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ชื่อว่าเช่าหออยู่นั่นเองนะครับผมคนสร้างก็จะเป็นคนที่ชื่อว่า B สี่ตัว L Y นะครับผม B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  Line เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ แบบโรงเรียนปิดเลยนะ แล้วก็โรงเรียนเปิดนะท่านผู้ชมก็ ก็เป็นท่าอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวท่าต่างๆเลยนะ ท่าแรกก็ท่านผู้ชมน่าจะเห็นไปแล้วเนาะ ก็คือ ว้าว ผู้หญิงคนนี้บ้านรวยจัง แต่ผมของฟรียกเว้นเสื้อนะท่านผู้ชม เพราะว่าเสื้อผมขอ Robux เพื่อนมา เป็นไง เออ อันนี้ก็จะเป็นท่ายืนปกตินะท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้ก็ท่าอ่านหนังสือนะท่านผู้ชม อ่า พอมาตรงนี้มันก็จะเป็นอ่านหนังสือที่จริงตรงเนี้ยต้องมีสองคนนะท่านผู้ชม เออ แล้วก็ตรงนี้ก็นอนจับหมอน ตรงนี้ก็นอนเอาเท้าก่ายหมอน โห ไม่ดีเลย โอเคนะท่านผู้ชม แล้วก็ข้างบนนี้มีทำท่าได้อีกนี่ นอนข้างบนนะท่านผู้ชม ดีมาก ระวังตกด้วยล่ะ อุ๊ย เอ้ย ห้องนี้เปิด เอ้ย ดีท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชม คือตะกี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเปิดได้ด้วยอะไรนะ แต่คือผมอัดคลิปมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าพอดีไฟล์มันเสียเนาะ เออ คือห้องเนี้ยมันยังเปิดไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเปิดได้แล้ว นี่ก็จะมีแบบน้ำอุ่นเหมือนมีนมนะท่านผู้ชม แล้วก็ อ่า ผมลืมบอกว่า เอ่อ game pass เอ้ยไม่ให้ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรนะท่านผู้ชมแบบ ตัวเกียร์ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นนมนะท่านผู้ชมแบบกินดื่มกินอะไรประมาณนั้น แล้วก็คาถาวิเศษซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม แล้วก็ boombox แน่นอนว่าเสียงที่ผมเปิดอยู่นี้เป็นเสียงจาก No Copyright Music นะท่านผู้ชม ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงเอามาแทน เพราะว่ามันมีแต่คนเปิดเพลงเนาะ
ของหัวใจ
เห็นไหมท่านผู้ชม มันมีคนเปิดแต่ boombox อะ เพราะฉะนั้นคือผมจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เออ แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดเสียงผมแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยนะผมพอดีคือผมไปทำกิจกรรมโรงเรียนแล้วคอแบบ เสียงแหบนะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามารู้กันเลย อ่า ทางด้านโซนห้องน้ำก็มุ้งมิ้งฟุ้งฟิงนะท่านผู้ชม ซึ่งแบบนี้ผมว่าเหมาะกับการที่ผู้หญิงถึงผู้หญิงมานั่งชิลกันอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชม เพราะว่า อ่ามันแบบดูฟุ้งฟิ้งแต่ถามว่าทำไมผู้ผมเป็นผู้ชายมารีวิวแบบนี้ส่วนตัวคือชอบ ใช่เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ชอบของมุ้งมิ้งอะไรแบบนี้อยู่แล้วซึ่งอ่ามันก็ เป็นเหตุผลว่าทำไมผมตั้งชื่อช่องว่า MungMing Kung เนาะเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบ สิ่งอะไรที่มันแวบวับแวววาวเอาง่ายๆคือมีความชอบคล้ายๆผู้หญิงแต่ไม่ใช่เกย์นะท่านผู้ชม I'm not gay นะท่านผู้ชม ผมเป็นผู้ชายแท้แต่ ชอบพวกตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันดูน่ารักน่ารักเนาะ โอเคอ่าทางด้านนี้ก็จะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งในคอนโดแมวเนาะ แล้วก็เสื้อพงเสื้อผ้าคิตตรงคิตตี้ เอ่อฮะ แล้วก็มีเมคอัพอะไรพวกนี้แล้วก็มีบอร์ด squishy พร้อมกับ iPhone แล้วก็ต้นกระบองเพชรผมจำชื่อไม่ได้ไอไอต้นเนี้ยผมเลี้ยงอยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนาะ นี่อันนี้ก็อ่าสกุชชี่ผู้หญิงถึงผู้หญิงเอาเอา เอาร้องไห้ร้องไห้เออดี นะท่านผู้ชม ว้าว ดูกันดิดูดว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวท่านผู้ชมดูนี่สิผมไม่น่าเชื่อเลย ผมจะโดนพิมพ์เปล่าวะว่า report dating แบบ report อะไรนะมันมันจะมีกฎของ Roblox อยู่ใช่ไหม ห้ามห้าม dating กันในเกมใช่ไหมท่านผู้ชมผมจะโดน report dating ไหมเนี่ยโอ้ยตาย ดูดิท่านผู้ชมถ้ามันแบบ โนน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 โน โอเคนะท่านผู้ชม อ่าตรงนี้ก็นั่งปกติเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีนาฬิกงนาฬิกาชั้นวางของนู่นนี่นั่นแล้วก็มีน้องหมีน้องหมีมาจูบกับน้องหมี มา ขอกินติมได้ไหมงำงำงำ เออ ตรงนี้ก็นั่งบนชั้นขึ้นไปนั่งทำไม แล้วก็นั่งชักโครกก็แอนิเมชันการนั่งปกติเลย โอเคก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะอ๋อมีแอนิเมชันท่านั่งตรงนี้ด้วย ก็เนี่ยตามที่เพื่อนเขานั่งเลยนะท่านผู้ชมแบบนี้เลย โอเคซึ่งบรรยากาศโดยรวมของห้องน้ำผมว่ามันมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งนะคือมันมุ้งมิ้งถามว่าสวยไหมสวยนะแต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงอ่ะมันทำความสะอาดยากไหมทำความสะอาดยากแน่นอนโดยเฉพาะไอหมีตัวเนี้ยเวลาโดนน้ำนิดนึงปั๊บเปียกอ่ะต้องไปตากใหม่เอออะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวทางด้านของ Nyan Cat ก็จะเป็น เรียกว่าไงเดียท่านผู้ชมเหมือนกับว่า เอาง่ายๆคือมันคือ Nyan Cat แหละท่านผู้ชมตรงนี้เราก็รีวิวไปหมดแล้วก็ อ่ะตรงนี้ผมลืมให้ดูมันจะมีท่าแบบเนี้ยเหมือนนั่งคุ้นคิดอะไรอยู่แล้วก็ท่าต่อยกำแพงแบบอะไรนะ แบบ อ่าสมมุติไปฆ่าพระอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเราแบบ เพื่อนเราอยู่ดีๆก็ไปอยู่กลุ่มนู้นทั้งๆที่ตกลง เหมาะเจาะแล้วว่าเฮ้ยเราจะอยู่กลุ่มนาย แล้วเราหัวร้อนเนี่ยกลับมาบ้านต่อยกำแพงอื้อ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 อะไรประมาณนั้น แล้วตรงนี้ก็มีกรงหนูแฮมสเตอร์น่ารักดูสิท่านผู้ชม ไอ้ต้นไอ้ต้นนี้ผมจำไม่ได้นะใช่ลิ้นมังกรป่ะแต่ผมว่าไม่ใช่นะ เออแต่ว่าที่บ้านผมเลี้ยงต้นไม้หลายชนิดมาก เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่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  เขาไม่ได้จ่ายนะท่านผู้ชมอ่านี่ อันนี้คือรายการใหม่นะท่านผู้ชมรายการใหม่ของทีวีช่อง ช่องหกร้อยหกสิบหกนะท่านผู้ชมก็ อ่าชื่อชื่ออ่าชื่อช่วงว่า Netflix นะท่านผู้ชมไม่ใช่ Netflix นะ Netflix ที่แปลว่าซ่อมเน็ตนะท่านผู้ชมเออนั่นแหละนะก็เขาไม่ได้จ่ายอ่ะผมก็ไม่อยากจะสปอนให้เขาแต่ ใครอยากให้สปอนก็สปอนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฆษณาให้ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ตรงนี้กัมมี่แบร์น้องหมีน้องหมีนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ นั่งเหมือนกับว่าแบบงอนอะไรเพื่อนสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงนี้ไม่มีท่านั่งตรงนี้มีท่านั่งกอดตุ๊กตาเนาะแล้วก็ตรงนี้มีนูบด้วยเอ้ยสวัสดีสนใจไปกับเราบ้าง แต่ผมว่าแบบนี้เขาทำสวยดีนะมีจอร์จด้วย เฮ้ยเขาทำสวยดีนะเพราะว่าอืม แต่เซิร์ฟนี้เสียดายนะท่านผู้ชมไม่มีเซิร์ฟวีเพื่อนจะได้จอยมาคุยกันได้ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีท่านั่งเหมือนกันกับสองคนนี้นั่งอยู่ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของตรงนี้นะท่านผู้ชมก็จะมีตากล้องสาวสุดสวยนะผมคอยถ่ายรูปให้เรานั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เป็น green screen เราสามารถถ่ายแบบนี้ได้นี่แบบนี้เลยประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ มีปิ้นตรงปรินเตอร์มีบ่อปงบ่อปลา แล้วก็ตรงนี้นั่งได้นะท่านผู้ชม เนี่ย ก็นั่งเท้าคางคิดอะไรไม่ออกเนาะ ก็ช่วงนี้สมองมันตันเรียนเยอะเกิน เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้เขาก็กำลังนอนกอดกันเนี่ยประมาณเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับว่านั่งคุณคิดอะไรอยู่เอ๊ะจะแต่งเมคอัพอะไรดีเนี่ยทาลิปสีนี้ดีไหม ทาลิปสี เอ๊ สีชมพูก็ไม่เหมาะ เออช่างมันเถอะอย่างน้อยเราก็ปิดแมสเออพอมียิ้มตรงนี้ก็มีมากระลองด้วย ตรงนี้ก็นั่งดูอะไรก็ไม่รู้ ก็จะประมาณนี้เนาะอีโมดการนั่ง ตรงนี้ก็ตู้เสื้อผ้า ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมแล้วผมมีห้องลับอยากให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมเห็นอะไรตรงนี้ไหม เห็นปะ มันปีนขึ้นไปได้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เราต้องพยายาม เราต้องพยายาม ปั๊บ นี่ไงท่านผู้ชมเห็นป่ะมันปีนขึ้นมาได้แล้วเราก็จะพบกับห้องแม่หมอนั่นเองนะ เอาล่ะวันนี้จะ ให้ทำนายดวงอะไรดี บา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 ไพ่ทาลงทาโร่ก็ว่าไป นะ ก็มีแมวดำอยู่ตรงนี้ด้วย มีไม้กวาดด้วย มีน้ำยงน้ำยา ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม อ่าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้อง กราบขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ เดี๋ยวผมต้องไปพูดเรียงความหน้าอะไรไม่บอกหรอก ไม่บอก ผมไม่บอก ผมผมบอกแค่หัวข้อพอ คือ เอ่อ เอ่อ ผมจำหัวข้อไม่ได้ เออ นั่นแหละท่านผู้ชม ก็ น้อมวันทาบูชาครูมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ อันนี้คือหัวข้อนะ ให้ไปหาดูเอาเอง อันนี้เป็นคำใบ้ว่าผมอยู่โรงเรียนไหนแล้วกันนะ อ่า หัวข้อคือน้อมวันทาบูชาครูนะท่านผู้ชม ก็ผมต้องไปพูดเรียงความอ่ะ นั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะ เป็นตัวแทนระดับระดับชั้น ประถมศึกษาไปพูด อ่ะ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จบลงแล้วเนาะ ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยเด้อ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ มา กู๊ดไนท์ครับผม